แล้วมีขึ้นหาไม่ใช่แล้วครับ ปั๊บเอาดินบ่ลงบ่ดินบ่ติดบ่ เอา ยางใส่มีใช้แล้วครับ เอาบัดนี้ มา ยางออกมาไม่ใช่เฮียกเอาคู่เอา เอา มา มา มาค่าหัวสองใบเท้าครับตัวนี้ครับ เจ้าของก็บอกได้โทรหาเขาแล้วครับ หลุดพะเนียดเขาครับเมื่อนั้น มาหลุดพะเนียดเขาพะเนียดคือเขาบ่ลูกเข้าไป เอาเขาโดด โดด โดดเอา ติดขึ้นทีนึงแล้วยังว่า อยู่ครับบ่อยู่ติดขึ้นบ่อยู่ ขึ้นหาไม่ใช่ครับโดดบ่เนี่ย เอาโดด เอา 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 เอาลูกเฮ็ดเอาลูกเฮ็ดเอาเร็ว มาไปอึดด้วยกันมา มาไม่ใช่จับ เอาลูกเร็วโดด อยู่ไปออกนะ ทนคารมมาเด็กนะขึ้นหน้าช้างนะครับโดด โดดนะโดดบ่เหยียบครับขนาดขนาดเหยียบหน้าช้างครับ แต่บ่โดดครับโดด โอ้เพิ่นฉลาดแห้งครับเพิ่นหูแห้งนกตัวนี้ อึ๊บ เอาหน้ามา โดดสิลูกโดดสิ เอาโดดโดดเร็ว เอายางแล้วครับ ไม่ใช่หยุดก่อน อึ๊บอึ๊บ ปึ๊บเอาหมุนตัวล็อกหันดากให้ อึ๊บ เอาสองกระลมมาเดือนะลูกเฮ็ดเอาลูกเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาลูกรอรอให้ขึ้นให้ลูก เอา รอรอลูกไม่ใช่รอรอลูก เพิ่นเป็นนกต่อเก่าครับเพิ่นหูพะเนียดครับ ผมแบบบ่พังครับพะเนียดผมแบบบ่พังเลยมัน มาโดดเร็ว โดด โดด อุ้ยยิ่งเหี่ยวปีกตีก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมบอกแล้วเสร็จมีใช้จนได้ครับเดี๋ยวไม่ลงให้เบิ้งครับพี่น้อง ครับเจ้าของมาเอาได้เลยครับ ปิดกล้องครับปิดกล้องครับ เสร็จมีใช้จนได้ครับ จากนกผูกขาครับผมเอาขึ้นมาเล่นพะเนียดพี่เก้าครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเลยตัวนี้มีค่าหัวนะครับเนี่ย นกพะเนียดเก้านกพะเนียดขาลุดครับ เป็นนกต่อครับดูหางเบื้องหางครับ นกพะเนียดเป็นหลุดครับตัวนี้ ผูกเดียวครับเสียงน้อยครับ คารมสุดยอดเลยครับนกตัวนี้ แต่ของเก่าเขาบอกว่า ให้สองพันครับถ้าต่อได้สองใบเท้า ครับผมเสร็จ มีใช้ครับ